นะครับ ปกติเคยได้มาบ่อยพิมพ์นี้แต่ว่าก็ไม่สวยคมเท่านี้นะ ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มีของเขาเรียกว่าของใหม่สวยเด็ดนะครับ บางองค์ก็ <laughs> เขาเรียกยังไงดี เอามาแบ่งปันพี่ๆ FC อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ก็วันนี้มีใช้คำว่าวันนี้บ่อยด้วยขออภัยนะครับ เปิดมาที่องค์แรกนะครับ เป็นพระสมเด็จละกันนะครับ โอ้โห ปกติเราจะเปิดมาส่วนใหญ่จะเป็นรูปหล่อซะส่วนใหญ่นะ แต่ช่วงนี้ก็พยายามหาพระสมเด็จนะครับ พยายามส่องเนื้อเก่าๆนะครับ มาให้พี่ๆ FC ดูนะ ดูแบบเนื้อเก่าๆ เนื้อลึกๆมาให้ FC ดูนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถทักได้โทรได้นะครับ ที่เบอร์ 081 123 7716 นะครับ หรือจะแอดไลน์ก็สแกน QR code มาได้เลยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่บอก ID นะผม ID มันจะเป็นเบอร์แต่มันผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวกลัวพี่ๆ FC จะเข้าใจผิดนะครับ ถ้าโทรมาเป็นเบอร์ก็ 081 123 7716 ถ้าเป็น ID Line เอ้ยถ้าเป็น Line แอดผมมาดีกว่า นี่เป็นสมเด็จนะครับวัดระฆัง อันนี้ถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้ก็ต้องเป็นวัดเกตแน่นอนนะครับ ได้มา2องค์นะครับ พอดีก็แบ่งมาจากเขาเรียกว่ายังไงดีเป็น FC นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีแบ่งเข้ามาส่องนะครับ FC ดูนะครับ โคตรสวยเลยนะครับวันนี้ ส่องให้ดูเนื้อก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ ว่าที่ผมเอาแว่นขยายมาส่องจุดประสงค์ก็เพื่อให้ FC นะครับ ได้ดูเนื้อกันแบบใกล้ๆนะครับ ให้เหมือนแบบฟิลเดินตลาดพระแบบว่าได้ส่องดูแบบเนี่ยดูตำหนิดูเนื้อเขาอะประมาณเนี้ยครับ ตอนนี้ก็6 โมงครับผมได้ยินเสียงเพลงชาติ <laughs> จากทีวีนะครับ นี่ก็ผมดูเป็นวัดเกตนะครับ กี่ชั้น FC ก็นับกันเอาเองนะครับ เปิดไม่แพงนะครับ สมเด็จองค์นี้เอาเปิดองค์ละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 1,500 บาทนะ FC องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยม A หรือเปล่านะครับ พิมพ์นี้ก็น่าจะเป็น A นะครับ เก่ามากมายเลยองค์นี้นะครับ เนื้อหาเก่ามากมาย ท่านใดชอบนะครับ ปกติเคยได้มาบ่อยพิมพ์นี้แต่ว่าก็ไม่สวยคมเท่านี้นะ จริงๆเนี่ยองค์เนี้ยผมส่งหลังไมค์ให้ผู้ใหญ่ใจดีดูแล้วหนึ่งท่านนะครับ ถ้าก็เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าหลุดหรือยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ FC ทราบแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังไงผมก็ขอมาเปิดก่อนแล้วกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ผมดูเป็นพิมพ์ A ผมถ่ายรูปออกมาไม่ค่อยสวยหรอกแต่ว่าถ้าอยู่ในกล้องอยู่ในไลฟ์เนี่ยโอ้โหมันโคตรแจ่มเลยนะครับ จริงๆผมถ่ายรูปสตูไว้นะครับผมก็ฝึกถ่ายนะครับ PFC ดูตรงหัวเข่านะ โคตรสวยนะครับองค์นี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเปิด ไม่แพง นะครับเปิดไม่แพง เปิด 4,500 บาทท่านใดชอบต่อรองได้ ชอบต่อรองได้ทุกองค์นะครับ PFC เขามาเม้นนะครับเมื่อคลิปนู้นนะครับเมื่อ2คลิปที่แล้วนะครับเขาบอกว่าโอ้ทำไมผมวางพยัญไม่เรียบร้อยเลยนะครับที่ว่าพยัญเป็นม้าเสพนางเนี่ยจริงๆเนี่ยที่ผมเอามาปูเนี่ยก็เพราะความสวยงามนะพี่ PFC เพราะผมก็อยากจะแหมลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับ เพราะว่าใช้ยันผืนเก่าดูเดี๋ยวพี่ PFC จะเบื่อนะ ผมก็เลยพยายามหาอะไรใหม่ๆให้พี่ PFC นะครับจะได้ไม่เบื่อกัน ก็ใช้เป็นม้าเสพนางนะผมไม่ได้เอามาวางไว้เพื่อแบบว่า เขาเรียกอะไรเล่นของหรืออะไรแบบดึงดูดอะไรอย่างนี้นะผมก็มาวางไว้แบบเป็นเพราะว่าผมชอบด้วยส่วนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ได้มาวางหวังอย่างอื่นเลยวางเพื่อความสวยงามจริงๆนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะเนี่ยจากพิมพ์ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นเป็นสีชายหรือเปล่านะครับ เนี่ย องค์นี้เอาเปิดเท่านิยมแล้วกันนะครับ 4,500 ท่านใดชอบให้ต่อรองนะครับ ต่อรองได้นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับหน้าสึกๆไม่ค่อยน่ารัก เป็นแข้งติด แต่ก็ ติดมือมาให้ FC ดูแล้วกันนะครับ เนี่ย เป็นพิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อเงิน เดี๋ยวลองดูเนื้อหากันไปก่อนนะ เป็นห่วงเจาะเดิมนะครับเป็นเจาะเดิมเจาะใช้ พี่เขาบอกเขามาเปลี่ยนห่วงเมื่อก่อนนะเป็นเหมือนใส่คล้องเชือกหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกอ่ะ นะครับก็ไม่รู้นะแล้วแต่นิทานคนขายเขาจะเล่าให้ผมฟังแต่ผมก็เนี่ยพูดตามเขามานี่แหละ นี่ก้นนะครับ อาจจะไวไปก็ขออภัยนะครับ เปิดไม่แพงนะครับจอบเล็กนะครับเปิด 1,800 บาทนะครับท่านใดชอบต่อรองได้เปิด 1,700 บาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหน้าสึกๆอีกแล้วนะครับโอ้โหสภาพสึกอย่างนี้ FC บอกว่าชอบเปิดแพงนะจริงๆไม่แพงนะฮะองค์นี้ เปิดไม่แพงนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูก่อนแล้วกัน นะครับเรื่องราคาเดี๋ยว ค่อยบอกนะส่องให้เกิดความกิเลสก่อนนะครับ ถ้าพี่ FC กิเลสเมื่อไหร่นะราคาก็ จะไม่แพงนะครับ <laughs> เพราะว่าอยากจะแบ่งปัน FC นะครับ พี่ FC ดูเนื้อดิ สภาพเก่าเดิมๆนะครับ ผมเอาเปิดเท่าจอบแล้วกันจอบผมเปิดไปเท่าไหร่นะ 1,700 หรือ 1,800 ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมเอา 1,800 นะครับ 1,800 นี่เต่าหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้สะดือเป็นขดเป็นเลขหนึ่งเป็นอุอะไรประมาณนี้นะ ตั้งใจหามาให้ FC ดูอีกแล้วนะครับเต่า ตัวนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็น ตัวแรกเลยนะที่ผมซื้อแล้วเนี่ยที่ว่าซื้อเป็น เขาเรียกสะดือเป็นอย่างเงี้ยนะ ปกติผมจะซื้อเป็นแบบว่า ทั่วเป็นแบบตัดตะไบนะไม่ค่อยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยองค์นี้เก่านะครับเก่า นี่นะครับด้านข้างห่วงก็ใช้เดิมๆนะครับผมบอกเลยว่าห่วงเดิมๆจริงพลิกมาใต้ฐานเนี่ยพวกคราบอะไรเก่าๆเขาเนี่ยก็เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆอีกแล้วนะครับเปิด 2,500 บาทชอบต่อรองต่อมาอันนี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อ ตะกั่วหรือเปล่าเดี๋ยวมาส่องกันนะครับ ไม่ใช่เนื้อตะกั่วอ๋อเป็นเนื้อโลหะธรรมดานะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวง นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับผิวดีนะครับเนื้อดี ท่านใดดูถูกใจองค์ไหนนะครับบอกได้เลย เม็ดนี้ผมเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับชอบเท่าไหร่ต่อรองราคาได้เลยนะครับพี่ FC เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงนะครับเหรียญหล่อ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานหรือเปล่านะเนื้อหาแบบนี้ ผมดูเป็นเนื้อสำริดเงินขันเงินอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ได้มาไม่แพงนะองค์เนี้ยผมก็เลยเปิดไม่แพงเอาเปิด 3,000 นะฮะองค์นี้เปิด 3,000 บาท โอ้ครับเขาเรียกว่าอะไรคราบอะไรเนี่ยเดิมๆเลยเนี่ย นะครับเป็นกุวัดบางคลานแน่นอนนะครับพิมพ์นี้ น่าจะเป็นมือรองนะครับ ดูได้นะครับไม่เชื่อเดี๋ยวจะหาว่าโกหก นะดูพิมพ์ใหญ่ๆอย่างนี้ไปก่อน นะครับ ชึบชึบชึบ นี่ท่านใดดูว่าถูกใจองค์ไหนนะครับพร้อมที่จะแบ่งปันทุกองค์เลยนะครับองค์นี้เปิด 3,000 บาทนะครับท่านใดดูว่าถูกใจต่อรองได้ 3,000 บาทไม่แพง เปิดไว้ให้ต่อรองนะครับราคาเปิดเป็นราคาสมมุตินะครับส่วนราคาที่ปิดเป็นราคาจริงซึ่งเราจะคุยกัน2คนนะครับราคาปิดนี่คลาสสิกสุดๆนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่ องค์นี้นี่ก็สวยคมนะครับ ผมดูเป็นจีวรถี่พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยคมไม่พอองค์นี้แถมอุดกิ่งอีกต่างหากนะครับ นะฮะมีอุดกิ่งนะครับ องค์นี้ เมื่อวานมี FC ผู้ใหญ่ใจดีนะมาปิดด้วยกันทั้งหมด2ท่านด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะที่มาปิดพระเครื่องให้ผมกันนะครับ นี่ ก็มีปิดไปหลายท่านนะครับ2ท่านเมื่อวานนะครับลำพังใน YouTube นะ ปิดไปหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีผู้มีอุปการะคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่คอย เข้ามาส่องเข้ามาชมพระเครื่องของผมกันนะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่เปิด เอา 2,000 นะพี่ๆ FC พอเขามีกิ่งเปิด 2,000 นะครับ ก็พี่ๆ FC ว่าผมนะว่าผมเปิดแพงนะครับผมก็อยากจะเปิดให้ พี่ๆ FC ต่อราคากันนั่นแหละนะครับบางทีถ้าผมเปิดแบบว่าถูกๆใกล้ เฉียดทุนนะพี่ๆ FC จะไม่ค่อยกล้าต่อกันนะผมก็เนี่ยเลยเปิด อย่างนี้แหละนะครับจริงๆผมเปิดก็ไม่ได้แพงไม่ได้แรงอะไรมากนะพี่ๆ FC เปิดให้ต่อรองอ่ะนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อของหลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยหน้าเสือหน้าอะไรเนี่ยผมก็เรียกไม่ถูกนะ สภาพช้ำหน่อยนะ ช้ำหน่อยน่าจะย่นๆนะเหรียญไม่สวยนะครับ เหรียญไม่สวย เหมือนเขาเป็นขันเงินผสมหรือเปล่านะครับเนี่ยพวก แร่มันเกิดเขาเรียกอะไรนะ ออกซิเดชันอะไรเนี่ยตามที่ FC ชอบพูดกันนะครับ ความเย็นความแข็งตัวอะไรไม่เท่ากันนะเพราะว่าเนื้อ โลหะเขาก็จะใช้ความเย็นอีกอุณหภูมินึงแล้วก็เนื้อต่างๆเขาจะใช้แบบว่าเขาเรียกอะไรจุดความเย็นเนี่ยไม่เหมือนกัน ลืมไปเหรียญหลวงพ่อน้อยเอาเปิด 1,500 นะครับเปิด 1,500 อันนี้เป็น พระพุทธชินราชนะครับอินโดจีน องค์นี้เคยเปิดไปแพงอยู่เหมือนกันเปิดไปเท่าไหร่ไม่รู้อะ 3,000 2,000 นี่แหละ น่าจะเปิดไป 2,500 มั้งหรือเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ลืม นะครับคลิปที่แล้วหรือคลิปไหนเองเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากเปิดในคลิปนะผมลืม เอาเปิดคลิปนี้เอา 2,000 ลดได้ 2,000 ลดได้ ชอบเท่าไหร่ส่วนนะครับ คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนท่านใดที่กดติดตามอยู่แล้วขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับเจริญเจริญทุกท่านเลยนะครับที่ผมมาอวยพรอย่างนี้ก็เพราะว่า FC เนี่ยช่วยสนับสนุนมาไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของการขายนะครับยอดของการดูผู้ติดตามทั้งหมดนี้ก็ถ้าไม่มีพี่ๆ FC นะก็ไม่มีผมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ